วันนี้นะคะเด่นๆก็จะมีคนวันเสาร์นะคะ The World The Tower วันอังคารนะคะ High Priestess วันจันทร์นะคะ Hierophant ราศีพฤษนะคะ ก็จะมีจันทร์อังคารเสาร์แล้วก็ราศีพฤษนะคะ ที่เด่นๆนอกนั้นก็จะมีเป็น ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ น้ำมาตึมเลยนะคะ แล้วก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีแค่สองธาตุนะคะจากหน้าไพ่วันนี้ก็เรียกว่าเป็นลักษณะของ แอบปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะคะ หรือว่ามีการสอดส่องกันนะคะ ก็ถ้าส่องแล้วไปเจอดีเจอจับโป๊ะได้นะคะ ก็คือ อันนี้แทนไพ่ส่องได้นะคะ Seven of Swords นะคะ อาจจะไปส่อง โซเชียลหรือว่าแชทออนไลน์ช่องแชทอะไรต่างๆนะคะ แล้วไปเจอเรื่องที่ช็อกซีมาจับโป๊ะได้นะคะ พังทลายกันเลยนะคะ ก็เครียดคิดมากนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็เป็น High Priestess อยู่ด้วยนะคะ เป็นลักษณะของคนในความลับหรือมือที่สามนะคะ ก็ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบส่องแล้วไปเจอเรื่องของการแชทติดต่อสื่อสารออนไลน์ก็ไปเจอหลักฐานอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เลยทะเลาะเบาะแว้งจับโป๊ะโป๊ะแตกกันก็เลยพังทลายถ้าเลิกจบนะคะก็เครียดคิดมากนอนไม่หลับตอนนี้ค่ะพอเห็นแล้วมันก็ไม่สบายใจใช่ไหมคะทีนี้พอมาเป็น High Priestess นะคะ ขยายก็คือเป็นลักษณะของคนในความลับหรือว่า ยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้มีสถานะนะคะเรายิ่งมาเห็นอันนี้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งเครียดคิดมากด้วย แล้วก็ไม่มีสถานะคนในความลับนอกจาก ใบนี้จะหมายถึงหมอดูแม่ชีแล้วเนี่ยมันหมายถึงคนในความลับได้นะคะสถานะไม่ชัดเจนนะคะเพราะเครียดคิดมากใช่ไหมคะแล้วก็ Queen of Cup มาขยาย Queen of Cup เนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ อ่อนไหวนะคะขี้น้อยใจขี้แยคิดมากอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะไปกันใหญ่เลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันน่าจะ จริงนะคะ เพราะมันมีหลักฐานเป็นเกี่ยวกับพวกโซเชียลหรือแชทนะคะ หรือ ช่องทางต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าส่องแล้วไปเห็นมันก็เป็นเรื่องค่ะจบนะคะ แล้วนี่ก็คิดมากน้อยใจ เสียใจขี้แยอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ก็พอเขารู้นะคะ ก็ Hierophant นะคะ ก็เรียกว่าเป็นไพ่สำนึกผิดนะคะ Hierophant พอสำนึกก็จะมาเป็นลักษณะของ Page of Cup ค่ะ Page of Cup ก็คือจะเป็นลักษณะของไพ่มาอยากจะมาขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำนึกผิดแล้วก็มาขอโทษนะคะสุดท้ายก็จะกลับมาเป็น10ถ้วยเติมเต็ม ความสุขโลกทั้งใบได้เหมือนเดิมค่ะก็เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมค่ะก็จะได้ให้รวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ